ข้าวตูเป็นขนมไทยๆที่หากินยากมากแต่ทำง่ายนะคะ มีส่วนผสมแค่น้อยมากไม่กี่อย่างนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ กุ้งจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ เอาไปตากแดด สองสาม แดดนะคะ สามร้อย กรัม แล้วเอามาปั่นหยาบ พอปั่นหยาบเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปคั่วนะคะ พอคั่วให้สีเหลืองทองๆเข้มๆนิดนึงแต่อย่าให้ไหม้นะ แล้วเราก็จะมาปั่นอีกรอบนึงนะคะ ปั่นอีกรอบนึงเพื่อให้เขาเป็นแป้งเลยนะ ข้าวคั่วนี้ตอนที่คั่วหอมมากเลยค่ะ หอมขนาดเลยค่ะ อันเนี้ยไฟอ่อนใจเย็นๆนะตัวเอง แล้วทีนี้เราก็ขูดมะพร้าวทึนทึกนะคะ สามขีดหรือ สามร้อย กรัมนะคะ พอมันเป็นเส้นๆแบบนี้ใช่ไหม กุ้งต้องการให้มันเป็นละเอียดเหมือนปั่นมาจากร้านอะเหมือนขูดมาจากร้านนะ กุ้งก็มาใส่โถปั่นอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ ปั่นให้เขาเป็นเล็กๆแบบนี้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วเอาไปคั่วให้สีเหลืองทองเข้มๆ ไฟอ่อนใจเย็นๆ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะตอนคั่วนะคะ พอสีได้เป็นที่ต้องการแล้วก็ปิดเตาพักไว้ได้เลยจ้ะ ทีนี้เรามาทำส่วนของกะทิกันนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเลยนะคะ สี่ร้อย กรัมหรือ สี่ขีดนะคะ แล้วใช้หัวกะทิล้วนๆเลยนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ กรัมหรือ ห้าขีด ห้าจุดสี่ ขีดอะตัวเองนะคะ กวนไฟกลางจนกระทั่งเดือดแตกมันเลยนะคะ แตกมันเสร็จปุ๊บ เราจะใส่มะพร้าวที่เราเตรียมไว้และข้าวและก็ข้าวคั่วที่เราเตรียมไว้ผสมคนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะ อีตอนเนี้ยระวังเด้อ ระวังมันจะแบบกระเด็นนะ พองเชีย อันนี้กุ้งใช้กระทะเพชรคิงโคเรียนะคะ ที่เขาจะให้ความร้อนได้เร็ว แรง โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟสูงอะนะคะ เขาให้ความร้อนได้เร็วและแรง ถ้าชอบก็จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ กระทะคิงโคเรียนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดไปจนแห้งเป็นไฟอ่อนแล้วนะตัวเอง ตอนนี้เปิดไฟอ่อนนะ อย่าไฟแรงนะ เดี๋ยวไฟกลางนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน พอผัดจนแห้ง แล้วก็พักให้เขาอุ่นๆ แล้วก็มาขึ้นรูปกันได้เลยค่ะ จะใส่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์น้อย วันนี้กุ้งก็ใช้พิมพ์เท่าที่มีนะคะ มีพิมพ์อะไรแล้วก็มาจัดใส่ๆตามใจชอบของเราเลย พอขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปอบควันเทียน ถ้าใครไม่ชอบกินควันเทียนก็ไม่ต้องอบก็ได้นะ ก็กินได้เลย รสชาติคือหอมละมุนหอมข้าวคั่วหอมมะพร้าวหอมกลิ่นควันเทียน โอ้ยอร่อยฟินมากจ้ะ แล้วทำขายได้เลยนะตัวเอง สูตรนี้กุ้งได้มาจากครัวคุณต่อยนะ ที่เขามาทำขายจริงๆอะ แล้วเขามาบอกสูตรอะ แล้วกุ้งก็ทอนสูตรมาจนเล็กที่สุดเลยนะ ได้ตั้งถาดกว่าเนี่ย เป็นถาดเลยอะค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ช่วยช่วยกดหัวใจ จดกดคอมเมนต์ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะ ขอบคุณจ้า